กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนว่า เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญมาบ้านเฮาคือเก่าเด้อเนาะเอามาพ้อกันมื้อนี้นี่แหละ ป้าเด้อทางเฮือนน้องเมย์น้องไม้ แล้วเรียบร้อยก่อก็ได้บัดนี้เนาะพุ่นละเดี๋ยวสิเข้าไปหาทางให้สร้างเพิ่นก่อน ทางลักหัวลักแค่ก็ยายจนแล้วป้าเด้อ โห โอ้ยคักแท้อันนี้ ก็แล้วแฮงงาม อืม ทางไอ้รถกับ ห้องน้ำก็ก่อเรียบร้อยละ โอ้พี่เพิ่นเฮ็ดคันไดแล้วบาดนี้ คันไดทางนี้ว่าซั่นโอ้ทางพุ่นก็บุกอยู่พู้สุดแล้วเนี่ยเนาะ เพิ่นถ้าได้ใส่ท่อแล้วบ่แรงแล้วเพิ่นสิใส่บ่
น้อยนะครับฟังกันแล้วขวดแล้วเขาใครเขาขุด
อืม
นี่ขุดคุ้มขุด
อืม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 
นั่นต่อขึ้นมาของน้ำแล้ว
โอ้ อันผู้ใหญ่เพิ่นว่าจะให้ใส่ซองลมหั้นนะอ้ายจักสองก้อนว่าซั่น สิเป็นตะอันนั้นได้อยู่บ่
โอ้ที่ยากเพียงทุบใส่รถเลยเนาะ
อ๋อใครดอกซะเพิ่นว่าถามมันสร้างนี่เด้อเพิ่นว่า
บ่ได้ยากได้ บ่ยากบ่ยาก
<laughs> เออได้เฮ็ดให้ติ อืมใคร
พอจะมีช่องลมมา
โอ้มีขายอยู่บ่แถวนี้เนาะ
ว่ามีขายมื้อหน้าจะมาจากก็ติดรถมาน้ำจะสองก่อน
ป้า <laughs> สิบ่เป็นบ้าแซนจ้ะว่าอ้าย <laughs> บ่แซนเอากระเบื้องใส่ก้นรถไป
รถปีดเนาะ
<laughs> ป้ารถเราปีน
เออ
<laughs> อันนี้
โอ้กระเบื้องเนาะลมตีมันก็เวงเลยแหละ
เดี๋ยวสิไปเบิ่งน้ำมันโพธิ์ซิมนี่เนาะอันบ่อนเราเฮ็ดนี่จักว่ามีบ่จ๊ะ
ทีนี้อยู่ดอก
ใส่จักสองก้อนบ่
สองสามกล่องก็ใส่เลย
สามก้อนบ่เดี๋ยวสิใส่จักสามก้อนแล้วคันว่าอ้ายว่าได้ก็ได้เนาะผู้ใหญ่เพิ่นว่าถามอ้ายสร้างเพิ่นแหน่เด้อเพิ่นว่า
นะเป็นสิบ่ได้
เออเดี๋ยวเพิ่นใส่ให้เนาะ ยากแล้วว่ายอดก็เดี๋ยวสิไปหาเลาะเอาก้อนหิน <laughs> ก้อนหน้าตาก้อนนั้นซ่องลม ฟังแล้วได้ล่ะครูอะนะ โอ้
ก่อนก็ซื้อมาแต่ผูกกันเลยก็ได้
ฮะ
บ่หลายก่อนก็ซื้อมาแต่ผูกเลยก็ได้ว่า
สามก้อนไว้
สามก้อนก็ใช้
ใส่สามก้อนเนาะไอ้รุ่น
ใช้ก้นรถมาก็ได้
อืม เฮานี่ใส่บ่ได้แล้วคนขี่เดี๋ยวก้นรถ <laughs>
อ๋อแต่คนขี่นะก็
ไปไปเฮ็ดอันเบ้าแซนนั่นเอากระเบื้องใส่ท้ายรถเฮาโอ้ยตนเบ้าแซน <laughs> ปีนท้อง
เออแค่ว่าสามก้อนใส่กระเป๋า
ใส่กระเป๋า
เป๋าปงทั้งหน้าก็ได้
บ่เดี๋ยวสิไปเบิ่งน้ำบ้านเพิ่นซิมนี่ก่อนคือเห็นผ่านตาอยู่
ใส่ช่องลมก็ซื้อกระเพาะซองอากาศนี่มาใส่
หือ บ่เอาช่องลมเอา
อากาศดีทั้งนั้น
ช่องอากาศน่าสิบ่มีหมักปิ้นมาใส่อีก
มันต้องฟินนะฟินไม่ยากเนาะ
แม่น <laughs> มันสิหาหมักปิ้นยากอีก <laughs>
แต่อย่าตดเหม็น
<laughs> บ่ยอดบ่
มันก็นี่ก็ยัง
มันกิ่วขึ้นบ่
เป็นหยัง
ป้าเตะผู้เรียบร้อยเด้ทางในผู้
ดูก่อนน้ำล้างไว้เป็นลม
อืม เบิ่งไปเลาะเบิ่งทางลักหัวก่อนเด้อ เลาะเบิ่งก่อนผู้ เด็กๆได้เวลาแล้ว ได้เวลาทำงานแล้วไปแล้วไปแล้วจ๊ะเอเด็กๆจ๊ะเอได้เวลาทำงานแล้วจ้า สบายดีลูกหล่ากำแพง
สบายดี
อ้าเป็นอย่างเด่น
ตายแล้วตายแล้ววันนี้ โดยสบายดี
เวลานี้เวลาทำงาน เอาแม่นไผอุ้งอุ้ยอึ้งอ้ายไม่ทั้งใดเด้อะนะ ฮะ บ่
สบายดี
มาแต่สิได้ร้องหัวตำตอเอิ้นตำตูบเลย เป็นพี่ทั้งอีก
เจ็บกระเพาะ
เอา กระเพาะก็มีอยู่บอกคือว่ารวยอยู่ เอา
เป็นกระเพาะ เป็นยัง
ลูกบ่ได้มานำบ่มื้อนี้กินข้าวบ่ตรงเวลาบ่จึงเจ็บกระเพาะ หากระเจ็บนี่
เจ็บแต่เช้า
ว้าเจ็บแต่เช้าเจ้าก็ได้
เจ้าก็กินยานี่
เจ็บแต่เช้าหากก็กินยานี่
อ่ะ
อ้าว
เจ้าก็บ่กินยาซะ
คือบ่กินแต่เช้า
ยาก็มี
ขึ้นมานอนอยู่นี่แม่
บ่เพิ่นให้ไปเฮ็ดค่ะ
ฮะ
เพิ่นไปเฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยังฝังรักบ่เอาไผมานั่นน่ะ
ได้สมบูรณ์มา
โอ้อันนั้นไผสาวอันนั้นบ่ สาวไม่เฒ่าน้องเตี้ยบ่ อืมเอาอันพักก่อนหมู่มันเจ็บท้องมันสิเป็นตาเฮ็ดได้บ่ เอานั่งอยู่ก่อนนั่งอยู่ก่อน
กินน้ำดิ
เฮ้ย
กินยาไม่สิบเม็ดเลยนี่
นั่งอยู่ก่อนเจ้าไปเฮ็ดเวียกมันสิได้บ่ สิได้ที่ใหม่มาเจ็บท้องกระเจาะกระเจาะอยู่ในหัว หัวแห้งแล้วมื้อนี้ โอ้ เจ็บก็แต่เช้า คือบ่นอนอยู่พักผ่อนนอนลง
สบุญเราบอกให้มา
โอ้มาแล้วโอ้พุ่นน่ะทางสาบุญเพิ่น โอ้ตะ ควันตะตวดมา <laughs> สบายดีเด้อ
กระตะลุน
เจ็บท้องพุ่นน่ะคดกระเจาะกระเจาะอยู่นี่
ท้องอะไร
เจ็บท้องกระเพาะเพิ่นว่า
เจ็บแต่เช้า
เจ็บก็แต่เช้าว่าซั่น ไอ้ยอันนี้พี่ไปพี่ไปไม่เอายา โอ้
เอาเอาเอาน้ำใส่ก่อนเอาน้ำใส่หน่อยหนึง
โดยโดย
มัน
อืมโดยโดยมาเอาเป็นหยังเจ็บท้องเพิ่นว่า ไอ้ย
ไปพูดไปมึงเด้อ
อ่าโดยโดยโดยเดี๋ยวเพิ่นไปน้ำลัง <laughs> โดย เอาเจ็บแห้งดิบ่โมสดกิน ไปนี่ไปน้ำไปจังบ่ได้ย่าง
ไปบ่ไปพวกกันพร้อมกันบ่
เอาหิไปอีละโอ้ขึ้นท้ายเลยวะระวังเลย โห อ๋อ อันตรายแล้ววันนี้ <laughs> โดยโดยขึ้นให้ผม โอ้โหอ้าวน้องเตี้ยบ่นั่นอ้าวสวัสดีอีล่ะ โอ้เต้าผมก็มา อุ้ยเอาไปไปก่อนนะเพิ่นไปเวียกเด้ออ่าโดยทั้งน้องเตี้ยเนาะ อืมเออทางลูกสาวก็จักพากันเฮ็ดหยัง มาเบิ่งนี้มาเบิ่งนี้ พากันนับหยังอะนะ
โอ้ มันหลบสอง
หยังอะนะ
เอ้า
เออแม่นหยัง
หลบเลขเฮ
ลบเลข อืมอืมอืมโหได้เวลาทำงานเด้อบ่อนมันบ่เต็มเด้ออีหล่าเด้อพากันเฮ็ดเด้อ
โอเค
อืมจังน่ะ โอเคไปว่าหยังแล้วว่าไปว่าขอบคุณมาเด้อ
โอเค แปลว่าขอบคุณค่ะ
<laughs> อ่ะเฮ็ดจั่งใดเนาะเบิ่งเดี๋ยวแม่บุญไปเลาะเบิ่งลักหัวก่อนเด้อ ป้าเด้อเฮ้ โอ้เด้อแล้วเด้อเด้นี่ โอ้พี่เด้พี่น้องเอ้ย อืมนี่เพิ่นเฮ็ดประตูเข้านี่เลย ที่แรกพอสร้างว่าสิเอาเข้าว่องนี้เพิ่นน่ะบัดนี้แหละมันคากระต๊อบ มันก็เลยบ่ได้เอาเข้าบัดนี้ก็เลยอั่น มาเฮ็ดหม้องนี้ว่าซั่น โอ้ตะ ยายแล้วแหละอันนี้ อืมๆๆ อือหือสิเพิ่นเทหัดเรียบร้อยแล้ว โอ้ เสาเฮาคือสูง โอ้ อ๋อเรียบร้อยเด้พี่น้องเอ้ยบาดนี้ สงสัยสร้างมัน นั่นแล้วบาดนี้ โอ้ฝั่งละขั้วแล้วบ่แล้วบัดนี้ สร้างสิได้อั่งเปาแล้วบาดนี้โอ้ โอ้เด้อ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ฝังหอบเรียบร้อยบาดนี้ อืม บล็อกเฮา เดืออยู่บ่บล็อกเฮานี่เนาะ พี่แหละ อืม ฝังเสาหัวเรียบร้อยแล้วบาดนี้ โอ้ ปาเตอ เรียบร้อยได้จากหัวนี่เนาะ ว้าวเรียบร้อยแล้วบาดนี้ ใจได้อั่งเปาแล้วปะจัก <laughs> หรือว่าสิไว้เอาสงกรานต์พุ่นบ่ <laughs> มาเบิ่งกัน โอ้ พี่ มาเบิ่งเนี่ยพอสร้างเฮ็ดหยังนี่บักบักอยู่ เออเจ้าจ้าสิเอาขี้ดินเอาขึ้นแล้วลูกล่ะ เออเอาห้องจบดีแน่ ทำงานทำงาน อืม
ไม่เอ่อ
พูน
อืม
ทางหลังพูนเอาเข้าเอาเข้าคันไดเห็นบ่
ทั้ง
เขาจะขึ้นคันไดนะ
อะไร
คันไดไปเด้
ได้เป็นตัวไม้นั่น
เอาเข้าคันไดนะ
โอ้มันเอาขี้ดินเข้าคันใด
ก็ได้จะขึ้นง่าย
เวลาเอาขี้ดินเข้าคันใดเอาเอาใส่เต็มห้องนั่นก่อน
ใช่คันใด
อ้าวเจ้ายังบ่เห็นวะ ไปย่างลัดกันผู้ทั้งผู้ ยังบ่เห็นกันใดว่าซั่น พี่ทั้งพี่กับป้าเตอมาเลยก็ก๊อกเลย เออเจ้าฝนเจาะท่อได้บาดนี่ผู้ อันนั้นแล้วคันใด เจ้าชิว่าจังซั่นน่ะ อ่ะเบิ่งพอสร้างเพิ่นเจาะบ่ อืมเจาะแล้วเจาะท่อแล้วผู้ อันนี้แหละคันใดบัดนี้ มันยังกันนะ
โคตรหวานในพัก
อืม
โคตรแห้ง เอามาพี่เอาออกมานอกพี่
มันยังกันนะ
แห้งยังวุ่นหวานในพัก
<laughs> สงสัยมันเฮียมือจักบ่
บ่นะเฮาก็อันนี้อยู่แต่ว่าเฮา
ผักกาดยังอีกล่ะโอ้ผักกาดขาวมื้อนั้นบ่
ผักกาดดอก
อืม คันใด คันสิเฮ็ดทางนั้นน่ะมันเชิงประตูแม่เพิ่นบ่แม่บ่ให้เฮ็ด ทางนี้นะ นี่เออเด้อคักได้พี่น้องเอ้ย ถ้าว่านั่นเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มันนี่
แก้พ่อไปพี่โพสพัก
<laughs> ไปหดผักไว้คำจักหน่อยก่อนมันสิบ่ลวกบ่ อ่ามาหดซะ โอ้เบี้ยมะเขือ ฉลาดได้ตรงมีหวานผักกาดนี่แม่บุญว่า เอาจุ่มเดียวพอกินรส <laughs> บ่ต้องแบบมันไปเอาหลายบ่อน เอาจุ่มเดียวขั้นสมพอเลย อ๋อผู้ผักเพิ่น
เปิดเลยบ่เออ
น้ำแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย ผู้พอเนาะผู้ วายผู้น้ำแห้งแห้ง
ร้อนร้อนเด้อ
ผู้ อืมพี่ดึงมาพี่เลยหดหัวจิงไข่เลย ผู้ผู้ป้องเอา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  ระวังเตะเสียมโจ๊กอีหล่าคอยในลูก ฮะ
ดึงต่อมายังบ่ทันสุด
ดึงสายมาจับดีลูกอืมเกือบล่ม
มันจะสอดทั้งนี้ได้
<laughs> มันสดทั้งนั้นเลย <laughs> โอ้ ฮด ติดบ่เลยเด้ ลำเขียวบ่เลย โอ้ระวังเด้อเล็กตะปูอ้าสำงาบอยู่หั่นน่ะตีนน้ำเจ้าหัวนะอีล่ะ อืมได้แล้ว ได้แล้ว
เอาเลย
หนึ่งสองสาม เปิด เปิด อืม ไปลงฮดใส่พอสร้างพอแห้งได้เนาะ <laughs> พอสร้างก็ฝนตกบ่วะแล้ว <laughs> ฝนตกแค่พอสร้าง เอาท่อเจาะท่อกัน หาเคี่ยขี้ดินใส่มันเป็นโพด อืมอืม โอ้ เปิดมาแล้ว <laughs> อาบด้วยฮะ <laughs> ป้าป้าเบิ่งดูค่ะบ่อัดเบิ่งดูอยากเบิ่งริ้วน้ำนี่ <laughs> ปิดเลยบ่เป็นหยังไปเก็บ อืมไปบ้านนี้เนาะเพิ่นเจาะท่อเจาะหยังนะ อ๋อ นี่ โอ้เรียบร้อยบ่เบิ่งเขาเบิ่งทางในกันบัด นี่เขาเบิ่งทางในก่อน โอ้ทางว่ายอดกะ คน ใส่ดีๆเด้ออีหลานพริกได้อลูกเอ้ยอันนี้ อืมมันพริกได้ นี่ยังทางกลางนี่
ใหญ่ใหญ่ใช้ไพ่ก่อน
คอยจับได้
มันมีไพ่หรือ
อืม เอาเสียบอยู่กับคอยจับมือเปียกมือหยังอย่าไปจับสายฟืนสายไฟ โอ้ดอกพี่ เรียบร้อยบาดนี้ อืม เรียบร้อยพี่
หนัง
เรียบร้อยบ่ ยัง <laughs>
ขี่แตกก่อนแล้ว
ขี่แตกก่อนโอ้ยเนาะโอ้
เฮ็ดยังไงมันขี่แตกแล้วผู้ก่อนก็ได้
ยังเออ ยังบ่ทันฮอด พี่ทางพี่เพิ่นก็เฮ็ดคันไดบาดนี่ อืม
เอาไฟไว้เฮ็ด
นี่ บ่ชอบ
<laughs> เออ อืมคือสิแล้วแหล้วทางพี่หลังกอดๆเนาะเบิ่งกัน ค่ะลักหัวก็คือสิแล้วแล้วคือสิได้อั่งเปาแล้วมื้อนี้เนาะ โอ้ว้าทางสาวบุญบ้านนาพู้ อยู่แชวอยู่ที่ใหม่น้องเตี้ยน้องโม่พู้ อ้าวหันมาวันนี้เรียบร้อยแล้ววันนี้กินนี่ยังอยู่ โอ้ เฮ้ยสำเร็จแล้ว อืมเรียบร้อยแล้ว จบแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อยบัดนี้ ออกมาพี่ก่อน ฮ่าจ้ะไปคลิปนี้สิจบเพียงเท่านี้ซะก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้คือเก่า แน่นละบ่บ่ได้เซิงได้ทางปลายแล้วนะอีหล่ะ ทางนี้ทางขึ้นนี่ มันบ่เซิงได้ อืมอืมมันบ่เซิง แม่น เอ๊ะจั่งซั่นแหละ นี่คักได้
ไม่พูดแล้วหรือว่าตัวนี้
นี่เบิ่งนี่จะต้องเคลียร์ใช่ไหม นี่นี่เอาก้อนดินตัวนี้เฮ็ดชีโน้นขึ้นเออ เคลียร์ขี้ดินเข้าทั้งพื้นมันกัน น้องเพิ่นได้เวลาได้บาทนี่ เอาเคลียร์เขาเคลียร์ออกนี่โกนแล้วเนาะ เออ นี่เอาก้อนใหญ่มันไปดันไว้บัดนี้อืม อ่ะให้น้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบัดนี้น้องเอ้ยอากาศเย็นเฮ็ดกะไข่อยู่มื้อนี้เย็นสองมื้อแหละ อ่าจิ้มแขวง่อยง่อย อ่ะจังใดสำหรับคลิปนี้ไปแล้วแม่พี่น้องเนาะพ้อกันในคลิปหน้าเด้ออ่ะสำบายดีนะอีหล่ะ โดยให้น้องเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อน สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากไปก่อนพ่อแม่พี่น้องให้พ้อกันในคลิปหน้าเด้อขอบคุณขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณาไปแล้วสำบายดี